เราไม่เคยสนใจบ้านข้างๆเลย จนวันที่เห็นเขา ยืนอยู่ตรงหน้าต่างทั้งที่บ้านหลังนั้น ไม่มีใครอยู่มานานเกือบ10 ปี ถ้าคุณอยากรู้ว่าเราเจออะไร ดูให้จบคลิปนี้ DRAMAJANG Channel อินทุกฉาก รักทุกซีน เพราะทุกซีนมีความรู้สึก สวัสดีทุกคนคลิปนี้จะพาคุณมาพบกับ การสปอยและการวิเคราะห์ หนังเรื่องข้างบ้าน เรื่องเริ่มจากคู่รักที่กำลังเริ่มต้นชีวิตใหม่ในบ้านทาวน์เฮาส์ชานเมือง บ้านสะอาดเรียบร้อย แต่ออกจะมืดเพราะมีแสงเข้ามาน้อยมีกลิ่นเหมือนบ้านอับมาหลายปี คนในหมู่บ้านเงียบแปลกๆ ไม่ค่อยวุ่นวายกันจะมีบ้านข้างๆหลังหนึ่ง ที่ปิดไฟตลอดและประตูรั้วขึ้นสนิม คนในหมู่บ้าน เหมือนรู้จักบ้านหลังนั้นแต่พอถามก็ทำเฉย นี่คือการปูความลับของชุมชน พร้อมอารมณ์ที่รู้แต่พูดไม่ได้ ในคืนแรกนางเอกได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายเก้าอี้ลาก เด็กวิ่งและเสียงคนเดินช้าๆติดกำแพง ตอนแรกคิดว่าเป็นบ้านอื่น แต่พอฟังดีๆ มันมาจากบ้านข้างๆที่ไม่มีคนอยู่ เธอแอบชะโงกดูผ่านรั้ว และเห็นผ้าม่านขยับเหมือนมีคนดึงเบาๆ ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิทและไม่มีลม นี่คือจุดที่หนังเริ่มใช้ความเงียบนิ่ง และรายละเอียดเล็กๆ เพื่อกดอารมณ์กลัว เช้าวันถัดมามีกล่องกระดาษวางอยู่หน้าบ้านนางเอก ในกล่องมีของเล่นเด็กเก่าๆ หลุดลอกมีคราบสนิม ทั้งคู่ไม่รู้ว่าใครเอามาให้ ข้างบ้านยังคงเงียบเหมือนเดิม แต่เหมือนมีเงาเด็กยืนอยู่หลังผ้าม่าน เจ้าของบ้านเริ่มรู้สึกว่ามีคนจับตามอง โดยเฉพาะเวลายืนที่หน้าต่างชั้นสอง ช่วงค่ำฝ่ายชายได้ยินเสียงเหมือนคนร้องแผ่วๆ จากบ้านข้างๆเสียงเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่พอวิ่งออกไปดู ไฟบ้านข้างๆนั้น เปิดแวบเดียวแล้วดับไป เขาจึงเดินไปถามป้าร้านของชำในหมู่บ้านว่าบ้านนั้นมีใครอยู่หรือครับ ป้านิ่งไปครู่หนึ่งก่อนตอบว่า ไม่มีใครอยู่มานานมากแล้วนะ เมื่อกลับถึงบ้านของเล่นที่อยู่ในกล่องตอนเช้า มาวางอยู่บนบันไดในบ้าน ทั้งที่ประตูหน้าบ้านล็อกอยู่ตลอดเวลา คู่รักเริ่มรู้แล้วว่าเสียงและอะไรบางอย่าง บ้านข้างๆอาจไม่ได้รอให้พวกเขาไปหา แต่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเขา และใกล้พวกเขาเข้ามามากขึ้นทุกที วิเคราะห์ภาพรวมของหนังข้างบ้าน Our House ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากโครงเรื่องเล่าผีแนวสยองไทย ที่เน้นบรรยากาศเหนือสิ่งลี้ลับ ที่เกิดในสถานที่ปิดไม่ใช่เน้นผีโผล่ตรงๆ แต่เน้นความอึดอัด ความเงียบและการค่อยๆเผยความจริง แบบสายสืบสวนทำให้หนังอยู่ระหว่างหนังผีไทยดั้งเดิม กับสยองขวัญแนวจิตวิทยาแบบสมัยใหม่ โครงสร้างเรื่อง การกัดกินทีละน้อยหนังใช้โครงสร้าง3องค์ที่ชัดมาก องค์แรกความผิดปกติแบบธรรมดาแต่หลอน เริ่มจากเสียงและเงาความรู้สึกว่ามีคนเฝ้าดูเราอยู่ ลักษณะนี้ทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นจริง หรือเป็นเพียงอุปทาน เป็นเทคนิคที่หนังผีไทยใช้เก่ง เพราะมันสร้างความระแวงตั้งแต่ต้น องค์2ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบ้าน เมื่อเริ่มพบว่าบ้านข้างๆ เคยมีเหตุการณ์ร้ายแรง ความหลอนจึงไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่กลายเป็นเคสผีจริง นี่คือจุดที่หนังย้ายจากหลอนเบาๆ ไปสู่เรื่องร้ายแรงที่เชื่อมโยงอดีต องค์3ผีไม่ได้หลอกแต่มันต้องการอะไรบางอย่าง แก่นของหนังผีไทยยุคใหม่คือ ผีมักมีจุดมุ่งหมายชัดเจน เช่นการแก้แค้น การเปิดเผยความจริง การลากใครบางคนเข้าไปอยู่ด้วย หนังใช้หลักสถานที่เป็นสื่อของความตาย ทำให้บ้านดูเหมือน มีชีวิตและผีไม่ได้แค่ปรากฏ แต่เกี่ยวข้องกับผู้มาใหม่โดยตรง 2. ธีมหลักของเรื่อง 1. การเริ่มต้นใหม่ที่ถูกอดีตตามหลอกหลอน ตัวละครย้ายบ้านเพื่อรีเซ็ตชีวิต แต่กลับมาอยู่ในพื้นที่ ที่อดีตไม่เคยถูกเคลียร์เหมือนสื่อว่า ปัญหาที่ถูกปิดบังไว้ไม่ได้หายไป มันเพียงรอเวลาจะกลายเป็นเงา 2. ความเปราะบางของคู่รัก ความแตกต่างด้านอารมณ์ของทั้งสองคน เป็นจุดขัดแย้งที่หนังใช้กำกับความหลอน เพราะฝ่ายหนึ่งเห็นแต่อีกฝ่ายไม่เชื่อ นี่เป็นสูตรสำคัญของหนังผีหลายเรื่อง แต่ในข้างบ้านมันถูกทำให้สมจริงขึ้น ด้วยการผูกเข้ากับปัญหาชีวิต ความเครียด และความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเสื่อมลง 3. ความกลัวที่เกิดจากพื้นที่ว่าง หนังเน้นพื้นที่ที่เงียบและพื้นที่ว่าง บ้านที่ไม่มีผู้อยู่อาศัย เสียงที่ดังขึ้นในเวลาไม่ควรมีเสียง ความว่างแบบนี้สร้างความรู้สึกว่า โลกที่ควรมีชีวิตกลับไม่มีอะไรเลย ทำให้ผู้ชมรู้สึกมีอะไรอยู่ทั้งที่เรามองไม่เห็น 4. สังคมที่ซ่อนปัญหา ความจริงเกี่ยวกับบ้านข้างๆ มักถูกเพื่อนบ้านปิดปาก สะท้อนว่าในสังคมไทย เรื่องที่อับอายหรือเป็นเงาดำมักถูกซ่อน แต่ความลับที่ไม่แก้ไข จะกลายเป็นผีในที่สุด 3. สัญลักษณ์สำคัญ บ้านข้างๆแทนสัญลักษณ์ของเสียบาดแผล ความล้มเหลวที่ถูกเก็บไว้ มนุษย์มีพื้นที่ในใจที่ไม่เคยเปิดไฟดู เหมือนบ้านที่ไม่มีคนอยู่แต่ยังมีเรื่องอยู่ในนั้น ประตูหน้าต่างที่ปิดตายคือ ความจริงที่ถูกปิดไว้ ตัวละครไม่อยากเปิดเพราะกลัวสิ่งจะพบ แต่เมื่อเปิดแล้ว ทุกอย่างเริ่มไหลย้อนกลับมา เสียงตอนกลางคืน เสียงเป็นสิ่งแรก ที่ปลุกความสงสัยของมนุษย์ และเป็นสิ่งที่ผีใช้ ประกาศตัว โดยไม่ต้องปรากฏให้เห็น เสียงคือ ขอบเขตระหว่างโลกของคนเป็นและคนตาย 4. สไตล์การกำกับ หลอนเชิงจิตวิทยาไม่โชว์ผีโต้งๆ เน้นเงาเสียงและความอึดอัดในบ้าน ให้ผู้ชมเดาเองว่ามีอะไรอยู่ในที่มืด กลิ่นอาย The Ghost Radio เรื่องเล่าปากต่อปากหนังดัดแปลงจากเรื่องเล่าที่มีคนเคยประสบทำให้ความหลอนใกล้ตัวมาก และมักใช้ความสมจริงในการเล่าประสบการณ์ลี้ลับ ตัดสลับระหว่างชีวิตประจำวันและสิ่งผิดปกติ การผสมความปกติกับความหลอนอย่างเนียนๆ ช่วยเพิ่มความรู้สึกว่าเหตุการณ์พวกนี้ เกิดได้กับทุกคนทำไมหนังเรื่องนี้หลอน มีความเป็นไปได้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงแรกเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเคยเจอเช่น เสียงแปลกๆ เงาในหน้าต่างและความรู้สึกว่ามีคนมอง ค่อยๆ ขยายความจริงหลอนไม่ใช่จุดๆ แต่เป็นระลอกที่เพิ่มขึ้นทีละชั้น ผูกปมกับดราม่าชีวิตจริงยิ่งตัวละครมีปัญหาอาถรรพ์ยิ่งแทรกเข้ามาทำให้ผีไม่ใช่ตัวร้าย แต่เป็นกลไกที่ดึงความจริงออกมา บทสรุป เชิงวิเคราะห์ ข้างบ้านเป็นหนังผีที่ใช้แนวทางความหลอน แบบไทยอย่างชัดเจน แต่เล่าเรื่องด้วยโทนสมัยใหม่ เน้นจิตวิทยา ความสัมพันธ์และความจริงที่ถูกกลบไว้ มันไม่ใช่หนังผีที่อยากให้คุณตกใจ แต่เป็นหนังผีที่อยากให้คุณรู้สึกว่า ความมืดในบ้านข้างๆ อาจกำลังเฝ้ามองอยู่จริงๆ คะแนนจากความคิดของผม ด้านบรรยากาศและงานกำกับ 8 เต็ม 10 ดราม่าและเคมีนักแสดง 8 เต็ม 10 ความหลอนความกดดัน 8 เต็ม 10 เนื้อหาและความลึก 8 เต็ม 10 ข้างบ้าน เป็นหนังผีไทยที่มีคุณภาพสูงกว่ามาตรฐานตลาดทั่วไป เน้นบรรยากาศ ความเงียบความว่างและความจริงที่ถูกปิด สายผีแบบบรรยากาศโคตรกดดัน ไม่ควรพลาดหนังเรื่องนี้ ถ้าอินกับซีนนี้เหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม จะได้ไม่พลาดฉากดราม่าที่กินใจอีกมากมาย